สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็น vlog การเที่ยวของเรานะครับ เราจะไปเที่ยวไหนกันครับครูกิฟ
วันนี้เราจะไปจันทบุรีค่ะ
จะไปที่จันทบุรีชื่อที่พักคืออะไร
อ่า เนี่ย
เพลินพุง
เพลินพุงโฮมสเตย์
โฮมสเตย์นะครับไปครับแล้วเจอกัน
เอ ไปเลย
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนครูกิฟ
เพลินพุงโฮมสเตย์
เพลินพุงโฮมสเตย์นะครับก็
ถึงแล้ว ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงมาถึงบ่ายโมง
จะพา บ่ายโมงเขาจะให้เราไปทานอาหารก่อนนะครับ ไปกินข้าวก่อน
ใช่หิวแล้ว
เดี๋ยวไป ตรงนู้นเลยนะครับ
ไปที่ห้องพักไหน
เนี่ยมีเดี๋ยวมีห้องพักให้ดูนะครับ
เออ
แล้วไปดูอาหารกันว่าจะอร่อยจริงไหม
เราจะกินอะไรกันดี
อืม
ไป
ครับก็ตอนนี้
ตอนนี้เรามาทานอาหารกลางวันกันนะคะ
ทานอาหารกลางวันนะครับ
นี่อาหารเต็มเลยเต็ม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวดูเนาะอ่าเดี๋ยวตัดภาพไปดูอาหารกลางวันเป็นยังไงบ้างอ่ามีอะไรบ้างครับ ชี้เลย
นี่เนาะเดี๋ยวสีข้าว
นี่อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าผัดผงกะหรี่ปู ผัดผงกะหรี่ปู
อ่า
มีไข่เจียวด้วย
อ่า
ไข่เจียว
ไข่เจียว
แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรพี่โม อะไรวะ หลนปูไหม
ไม่รู้ อ่าอ่าใช่ใช่
หลนปูมั้งหรืออะไรนี่แหละ กินกับผัก หมูชะมวง หมูชะมวงไหนดู
อืม
โอ้ ชิ้นใหญ่มาก ว้าว ชะมวง ชิมก่อน หวานหวาน แกงส้ม แกงส้มมีกุ้ง มีกุ้ง โอ้ อร่อย อร่อย อ่ะข้าวกัน เป็นไงบ้างคะ
อร่อยครับ
<laughs> กินอีก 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 อร่อย <laughs>
อร่อยชัวร์
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
อยากให้น้องมาสักไม่ดีก็ดีของพี่ไม่ใหญ่เท่าเขาใครของเขามันใหญ่เท่าแขนและใครของพี่มันใหญ่เท่าขาน้องบอกชอบบ้างเลยพี่จะเอาน้องก็ไปกับใครเท่าแขนน้องเคยบอกว่าไม่มีแฟนและน้องก็บอกชอบของพี่นะจ๊ะทำไมน้องถึงได้มาหลอกพี่ทำไมน้องถึงมาแค่แบบนี้น้องไม่คงมองพี่ไม่ดีอย่าหลอกพี่เลยเพราะน้องเป็นฟรีไปไกลๆเธอพี่พี่ไม่เอาน้องอีกที่ผ่านมาแล้วแล้วไปไม่ต้องสน
ตอนนี้นะคะถึงอาหารมื้ออาหารเย็นแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินอาหารทะเลกันนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้างไปดูเลย
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ซื้อเข้าโรงเรียนคอยซื้อว่าเดินเพ็ญแต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำคิมี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ มื้อนี้
ค่ะ แล้วทริปของเรานะคะ สองวัน หนึ่ง คืน ที่เพลินพุงโฮมสเตย์ก็จบลงแล้วนะคะ กิจกรรมทั้งหมดที่เราทำมานะคะ ก็จะมีล่องแพเปียกดูเหยี่ยว เล่นน้ำนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เลย อ่าเล่นน้ำตรงนี้นะคะ เล่นน้ำแล้วก็กินอาหารทะเลนะคะ มีกุ้งมีหอยหมึก มีหมึกไหม ไม่มีหมึก <laughs> ไม่มีหมึกนะคะ
ไม่มี
มีหอยมีปลาเนาะ มีปูนะคะ
สำหรับคนที่สนใจนะครับก็
สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่นี่อยู่ที่อำเภอขลุง
อืม
จังหวัดจันทบุรีนะคะ ชื่อว่า
แปะลิงก์ไว้แล้ว
เพลินพุงโฮมสเตย์นะคะ
ใช่ครับผม
สำหรับทริปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ พวกเราสองคนขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ว่าสิไปหาคนปูอยู่ฟากภูฟ้าเอามาปนให้อายได้กินนำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบ